ก็สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ จะเป็นสูตร สองตัวบนล่างสูตรที่หนึ่ง ประจำงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกนี้นะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับหนึ่งพฤศจิกายนหกหก สูตรที่หนึ่งนะครับจะใช้ หลักสิบบน บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้หลักหน่วย บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ สี่หกนะครับจะเป็นหลักสิบกับหลักหน่วยบนนะครับในการคำนวณครับ สี่บวกหนึ่งได้เท่ากับห้า สี่ลบหนึ่งได้เท่ากับสาม หกบวกหนึ่งได้เท่ากับเจ็ด หกลบหนึ่งได้เท่ากับห้านะครับ ของงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ คำนวณได้ ห้า สาม เจ็ด ห้านะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ วิ่งห้ากับสามนะครับ ชุดสองตัวห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด และก็สามเจ็ดนะครับ หนึ่งพฤศจิกาออก เก้าห้าหนึ่ง หกสามสองตัวล่างนะครับ กา งวดนี้สองตัวบ่เข้านะครับเข้าแต่เลขวิ่ง ก็คือห้าบน สามล่างนะครับเข้าเลขวิ่งนะครับ สำหรับหนึ่งพฤศจิกายนนะครับ กามาตามกันต่อนะครับ งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนี้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ใช้หลักสิบบน บวกหนึ่งลบหนึ่ง ใช้หลักหน่วย บนบวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ งวดที่ออกมานะครับก็คือหาหนึ่งนะครับในการคำนวณนะครับ ห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหกนะครับ ห้าลบหนึ่งได้เท่ากับสี่นะครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้เท่ากับสอง หนึ่งลบหนึ่งได้เท่ากับศูนย์นะครับ กาได้แล้วนะครับ สูตรคำนวณของวันที่สิบหก พฤศจิกายนหกหกนี้นะครับ คำนวณได้หก สี่ สองและก็เลขศูนย์นะครับ ส่วนเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนะครับผมจะให้มาที่เลขนี้นะครับ สองตัวนะครับเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งผมให้ที่เลขศูนย์ กับเลขสี่นะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับ คืองวดที่ผ่านมานี้นะครับที่ว่ามันเข้านะครับ ส่วนชุดสองตัวนะครับผมจะจับคู่ให้ดังนี้นะครับ ก็ได้แล้วนะครับสำหรับชุดสองตัวบนรางนะครับ วิ่งศูนย์นะครับให้มาที่ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็ศูนย์ หกนะครับ ส่วนวิ่งสี่นะครับให้มาที่ สี่ สองแล้วก็สี่ หกนะครับ ได้ทั้งหมดห้าชุดนะครับของงวดวันที่ สิบหกพฤศจิกายนหกหกนี้นะครับ ก็ท่านใดชอบตัวไหนก็จับคู่กันเอานะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สำหรับเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการซื้อลอตเตอรี่นะครับ ก็ ท่านที่เข้ามารับชมก็ ขอให้เฮงๆกันทุกท่านนะครับ ได้ทั้งหมดห้าชุดนะครับ แล้วก็เลขวิ่งสองตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ